ไม้พยุงฮวงหัวลี่นะครับหรือพยุงไหหลำพยุงเวียดนามไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับเป็นไม้ที่มูลค่าเพิ่มสูงที่สุดนะแล้วก็สามารถที่จะส่งออกได้จริงด้วยถ้าคุณปลูกครบ10 ปี 15 ปี 15 ปีเนี่ยมูลค่านะครับในตลาดจีนต้นหนึ่งก็หลายแสนบาทนะครับ 4-5 แสนบาทถึง 700,000 บาทเลยทีเดียวนะต่อต้นในตลาดจีนแต่ว่าในตลาดไทยเนี่ยก็ราคาหลักแสนบาทเช่นเดียวกันนะฮะถ้าสมมุติว่าปลูกได้ต้นโตๆใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นไม้ขุดล้อมที่ปลูกประดับบ้านนะครับปลูกมาสัก2 ปี 3 ปีแล้วนะฮะเป็นไม้ที่มีความสูงประมาณสัก4 เมตรนะครับลองดูนะฮะไม้ฮวงหัวลี่ พยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดคือตัวนี้นะครับเป็นพยุงสายพันธุ์ที่แพงกว่าพยุงไทยถึง15 เท่านะฮะ ใบก็จะประมาณนี้ครับอันนี้คือใบของไม้ฮวงหัวลี่นะปลูกได้ร่มเงานะครับเป็นไม้มงคลสุดยอดไม้มงคลในชั่วโมงนี้นะครับก็ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะฮะจากพวกที่จัดสวนทำบ้านจัดสรรหรือว่าปลูกรอบๆบ้านให้เป็นวงการไม้ล้อมนะฮะตอนนี้กำลังให้ความสนใจกับตัวนี้แล้วตัวนี้นะครับสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันต้องมีใบขึ้นทะเบียนแบบนี้นะครับเพราะว่าไม้ชนิดนี้มันเป็นไม้นอกนะครับมันเป็นไม้ต่างประเทศแล้วเวลาถ้าเราจะส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยจะขายไม้นะครับขายไม้ส่งออกไปยังจีนยังอะไรเนี่ยคุณต้องใช้ใบรับรองแบบนี้เพื่อจะออกใบ Export Permit นะครับขออนุญาตส่งออกไปต่างประเทศตลาดของไม้ชนิดนี้อยู่ที่ประเทศจีนนะครับต้นหนึ่งนะครับในตลาดจีนเนี่ย10 ปีผ่านไปนะครับราคาอยู่ที่ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะฮะอันนั้นเป็นราคาในประเทศจีนเลยลองดูนะครับว่าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับอันนี้เป็นต้นที่ขุดล้อมเรียบร้อยนะครับเตรียมสำหรับส่งลูกค้าอันนี้มีลูกค้าออเดอร์มาเยอะแยะมากมายนะครับก็สั่งจองได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้มีใบรับรองสายพันธุ์ให้ทุกต้นนะครับโดยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะฮะ นี่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรโดยตรงคุณปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าปลูกเอาร่มเงาอย่างเดียวนะฮะปลูกเอาร่มเงา15 ปีผ่านไปนะครับมูลค่าต้นละหลายแสนบาทนะฮะอันนี้แพงมากลอง search ค้นหานะครับค้นหาคำว่าไม้ฮวงหัวลี่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามก็ได้นะครับปลูกเป็นไม้ขุดล้อมเป็นยังไงนะฮะลองตามเข้าไปดูสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ